4 อาหารเผาผลาญไขมันเร่งด่วนนะครับ ยิ่งทานยิ่งสุขภาพดี อันดับแรกครับนั่นก็คือชาเขียวครับ ชาเขียวเนี่ยมีสารที่ชื่อว่าคาเทชินนะครับ ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญดีมากๆนะครับ ชาเขียวเนี่ยแบ่งเป็น 2 แบบใหญ่ๆ อันดับแรกคือมัทฉะนะครับ อันที่ 2 คือชาเขียวทั่วไป ตัวมัทฉะเนี่ยเขาก็จะมีคาเฟอีนสูงหน่อย ดังนั้นเนี่ยหลังบ่าย3โมงเย็นอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะนอนไม่หลับ แต่ถ้าเป็นชาเขียวปกติทั่วไปธรรมดาเนี่ยท่านสามารถจิบดื่มได้ทั้งวันนะครับ สารคาเทชินในชาเขียวก็จะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีมากๆ และยังไม่พอครับท่านสามารถดื่มในระยะ เวลาที่แบบได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ตอนทำ IF ก็ดื่มได้ไม่หลุด IF ด้วยนั่นเองนะครับ อันดับที่2ครับนั่นคือกาแฟดำนะครับ กาแฟดำเนี่ยมีความเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ ว่ากินแล้วไม่ดีต่อสุขภาพหรืออะไรก็ตาม กาแฟที่ทานแล้วเสียสุขภาพนะครับ นั่นก็คือกาแฟที่ผสมครีมเทียมผสมน้ำตาล พวกกาแฟ 3 in 1 หรือกาแฟอาหารเสริมทั้งหลายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นกาแฟดำเนี่ยนะครับเขามีข้อดีเยอะมากๆ มีคาเฟอีนนะครับที่จะช่วยกระตุ้นนะครับให้ร่างกายเราสดชื่น ยังไม่พอครับ ยังจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า autophagy หรือย้อนวัยเนี่ยได้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่าเปิดระบบ autophagy ถ้าทำร่วมกับ IF นะครับ คือดื่มกาแฟดำขณะที่ทำ IF ก็จะเกิดกระบวนการ autophagy ได้ง่าย ก็คือเราก็จะแก่ช้าหนุ่มสาวกันไปแบบนานๆนะครับ ข้อที่3ครับนั่นคือน้ำมันมะกอกนะครับ คนทานกันผิดเยอะมากนะครับ ซึ่งได้เขาเรียกว่า กลับกลายเป็นเสียสุขภาพเพราะว่าทานผิดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเจาะเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันมะกอกให้ฟัง กดหัวใจกดติดตามเอาไว้นะครับ เอาบอกกันสั้นๆก่อนอันดับแรกให้เลือกนะครับ เป็นแบบ cold press นะครับ extra virgin olive oil นะครับ แล้วก็ผสมในอาหารเนี่ยนะครับ แนะนำว่าอาจจะเติมในอาหารหรือใช้ผัดไฟเบาๆ แบบนี้เป็นต้นนะครับอันดับที่4ครับนั่นคือกรีกโยเกิร์ตครับแนะนำเลยต้องเป็นกรีกนะครับกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ไม่เติมน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น ไม่มีรสชาติที่หวาน โดยส่วนใหญ่จะมีออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับแบบนี้จะดีเพราะกรีกโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะมีโปรตีนสูงกว่าโยเกิร์ตธรรมดานะครับน้ำตาลค่อนข้างต่ำมากนะครับให้ดูที่ฉลากถ้าน้ำตาลเกิน5กรัมนะครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่กับ1ถ้วยเล็กนะครับแนะนำเป็นรสธรรมชาตินะครับเราจะได้โปรไบโอติกจากกรีกโยเกิร์ตเนี่ยระบบเผาผลาญเราดี ระบบย่อยเราดีนะครับได้โปรตีนที่ดีจากธรรมชาตินะครับแล้วก็อิ่มนานไม่หิวง่ายนะครับอันนี้สำคัญมากๆ คนส่วนใหญ่เข้าใจกันผิดเยอะแยะนะครับลองทานกันดูนะครับอาหาร4อย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวนะครับกาแฟดำแบบนี้ท่านสามารถทานได้แบบทุกวันนะครับส่วนน้ำมันมะกอกเนี่ยนะครับต้องดูก่อนถ้าเกิดเราน้ำหนักเยอะมากๆอ้วนมากๆนะครับในช่วงแรกที่เราจะลดน้ำหนักตัวนี้ก็อย่าเพิ่งเสริมไปมากนักเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายให้ฟังนะครับอันดับที่4คือตัวกรีกโยเกิร์ตเนี่ยนะครับแนะนำทานแบบเปล่าๆเลยหรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่ชินนะครับอาจจะเติมผลไม้กลุ่มเบอร์รี่ลงไปได้นั่นเองนะครับส่วน